ข้าวจนสิท่วมหัวน้องนิง <laughs> ข้าวงาม ทางเทิงพุ่นก็ทุกมีชุกบ่ทางเทิงพุ่น
แบบนี้
ยังอันนี่อยู่เนาะยังเฮ็ดกรรมอยู่เนาะเอาขึ้นมาแดงได้บ่จังเฮ็ดกรรม
บ่มื้ออื่นพอแล้ว
ยามฝนตกบ่
โดย
ที่ว่า
ขอบบุญขอบคุณพ่ออยู่ฝั่งไทยหลายเด้อที่ฝากเงินมาให้ลูกให้พ่ออยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีพันล้านให้ลูกมาจำได้กลับคืนหาพ่อด้วยเท่าพันเท่าเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทำภารกิจใดจะเดินรุ่งเรืองต่อไปเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสบอน ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึง มาพบมาพอกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่น้องเลย อีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง เพิ่มเติมกับพี่น้อง ผ่านมาแวะมาอัปเดตทาง ไร่ทางนาหรือว่าทาง เฮือนของอัน บ่าวพรเนาะเพื่อเป็นอ้ายของน้องนิงนั่นแหละพี่น้อง แวะมาทางนี้อีกมื้อนี้ก่อนสิออก ไปทางทีมงานสร้างพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมีภารกิจเข้ามาทางนี้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็คือเราเคยมาเนี่ยพี่น้อง เราเคยมาเป็น สะพานบุญก็ว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นสะพานบุญให้ทางพ่ออยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้ทางน้องนิงพอได้ ใช้ได้จ่ายแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น คิดรู้ตนสงสารว่าง่ายๆซะ แบบ เรื่องที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ คือหลายๆคนฮู้เนาะพี่น้อง FC บางคนเพิ่นก็ บ่อยากเข้าใจเนาะพี่น้องในการที่ว่าเฮาไปถ่ายคลิปบางคนก็ว่าย้านว่า เฮานี่ เดี๋ยว FC สิอันบ่ติดตามจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มันก็ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้แล้ว หรือว่าเพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญให้แล้วมันก็ได้เฮ็ดก็ได้ไปได้เฮ็ดได้ทำเบิดทุกอย่างหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางน้องเพิ่นบ่ได้อันเมื่อนอนเฮือนหั้นนะตอนแรกคิดว่าสินั่นเพิ่นนอนอยู่นาเพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เนี่ยเฮาก็สิ เบิ่งชมกันพี่น้องเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยทางบ่เวียงเองก็ เริ่มเกี่ยวแล้วเมื่อวานก่อนนี่เนาะ เกี่ยว 2-3 มื้อแล้ว ก็สิ ได้ให้มันแล้วเนาะพยายามให้มันแล้วแล้วก็จังซี่นะ อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งนำกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเว้าหลายยายห่างเดี๋ยวไปเบิ่งทางน้องหนิงนี่เฮือนบ่พรทางหลังของบ่เวียงเนาะ ต้นม่วงที่บ่เวียงซื้อมาให้เพิ่นปลูกตอนนั้น ใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า ตรงนี้ต้นหมากลำไยต้นหมากลำไยมันสินานใหญ่เนาะ คือเฮือนของบ่พร สบายดีเด้อบ่พร
สบายดี
โดย <laughs> ยังเกี่ยวข้าวหรือบ่
เกี่ยวข้าวแล้ว
อ๋อได้หลายเติบแล้ว
ได้ทั้งนั้นได้หลายเติบแล้วไปเกี่ยวทั้งนี้เกี่ยวทั้งนี้วิทย์ก็ไปเกี่ยวทั้งนั้น
ทางพุ่นก็มีข้าวสุกบ่
สุกเบิดเลย สุกเบิดทงเลยเกี่ยวยาวต่อเนื่องไปเลย
อ๋อ ยังบ่ได้ปั่นจักเทื่อบ่
ยังหากเกี่ยวได้4มื้อนี้
อ๋อ เกี่ยวได้4มื้อแล้ว
โดย
ยังทันได้ปั่นจักเทื่อเนาะ
ยัง ทั้งนั้นก็เกี่ยวได้ประมาณ4-5ไร่ เมื่อวานนี้มาเกี่ยวทั้งนี้มันล่มทั้งวาน ถ้ามันบ่ล่มได้หลายไร่อยู่
มันดมเนาะมันอยู่ห่มไม้โพด
อยู่ห่มไม้มันก็มีแต่ใบ <laughs> บ่มีหมาก
งามแต่ใบมันซื่อติ
แม่น
บ่นั่น ปลูกหมากพริกบ่
หมากพริก
พริก3 เดือนบ่
หมากพริกมันเอามาจากไทย
อันนี้นะ
พริกโป่งหมากใหญ่ๆที่ว่า
อ๋อ
ใส่ผัดนั่นแหละ
เจ้าไปเฮ็ดงานมาหันบ่
เอาในมันมา ไปเฮ็ดงานลงหั้นเอาในมันมานำ
โอ้ งานเอาในมันมานำมาปลูก มันบ่ได้เผ็ดบ่
เผ็ดก็บ่คือหมากพริกน้อยเรา
บ่
อันนี้มันแบบพวก เมี่ยนกินคือมะเขือนี่ก็ได้เดะ
หมากพริกอันนี้นะ
แม่นแต่ก็เผ็ดอยู่ก็บ่คือบักพริกน้อยปานใด
ครับเบิ่งก่อน พริกใหญ่พี่น้อง
แต่กี้แฮ่งหลายอยู่นี่ เพิ่นปิดแล้ว
ปิดเนียนบ่
เมี่ยนกินนำ
<laughs> โอ้
คันมีปลามีหยังเมี่ยนใส่แซ่บ
ปลาเนียนใส่เนาะ
คือแบบปลาทูปลาหยัง เพิ่นยังกล้าเบี้ยมันอยู่
บ่
จักบ่อนใด
บามันสุกมันก็เป็นสีแดงคือกันบ่
สีแดง
เออ
จักตัวใดเพิ่นกล้าเบี้ยอัน
ยังข้างหมักแตงตัวน่ะติ
ทางแดงเพิ่น
สบายเนาะ อยู่ ไกลเฮือนเลย ปลูกแตงหมัก
ตะกี้แฮ่งหลายหมากพริกนี่เพิ่น
ฮะ
เจ้าว่า
อืม มันพริกใหญ่นี่ดิ
ไปกกนั่นเมื่อวานนี้ เพิ่นปิดแล้ว
<laughs> เออ เอามาแต่ไทยพันธุ์มันบ่
เอามาแต่ไทยเอามายิบเดียวนะเอามาหน่อยๆจังนึง เอาอยู่ไทยมาพร้าวแกะเอา
มาพร
มันบ่ได้เผ็ด
ไม่พักอันนี้ ให้เอาบ่หวาน
นี่ให้เจ้าเมื่อวานนาง
ผักไง
พักคะน้า
ผักคะน้า
แม่น
ผักคะน้าบ่นี่นะ
คะน้า
โอ้หากระปลูกบ่
ก็หวาน
เออ
ปลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละ มันบ่งามคือปลูกอยู่ไทย
อืม ทำอยู่ไทยในช่วงทิศนี้ก้นต้นใหญ่ได้บ่
ต้นใหญ่แล้วอยู่ไทย
เออ
เขาปลูกใช้เฟืองเด้
อ๋อ
นั่นยังในมัน
เพิ่นสิมีรถปั่นดินรถ
เอาไง
ดินมันสิบ่แจบอยู่ไทย
เดี๋ยวบัดซื้อดินซื้ออันนั่นก่อนซื้อดินมาถมเลินก่อนสิเอาเมื่อปลูกมันยังบ่มีบ่อนปลูก
แต่ว่ามันแจบมันบ่งาม
มีอยู่ในมันน่ะอยู่ถุงบ่ได้แกะ
โดย เดี๋ยวเฮาสิเอาดอก สิเอา
คำว่าคั่วได้งาม นี่มันน่ะ
มัน ธรรมชาติเนาะเฮาบ่ได้ใส่หยัง
แม่น
ใส่ฝุ่นใส่หยังมันครัวมันได้มันสินั่น
ดินขุดเป็นก้อนโคโลโคโลนี่มันเอาเฟืองมาปกแล้วก็หว่านใส่แล้วก็รดนี่มันงามอยู่ไทย
งาม
ดินแจบมันแน่นโพด
อืม
มากินเอามาปลูกหำไปลายอยู่
มันบ่งาม
เดี๋ยวให้อัน
มาสิถกให้
รถเขามาจกดินจกหยังได้สิเอาเข้าไปเฮือนได้สิปลูก
แม่นะปลูกผักปลูกหญ้าพอได้กินได้
พอละ นี่มันเป็นดินเฮมันปลูกบ่ได้นำเรือนเฮือน
ปลูกมันก็เป็นอย่างงามหั่นน่ะ
อืม อืม
แม่นแล้วคำคูณขึ้นยังสิเฮ็ดไม้อยู่หักฟังเบิ่งก่อน
ต้นไม้
เอาต้นตอนี่ให้เขามันบ่ได้ปลูกไม้
แพงเนาะ
นี่ไอ้ปลูกวันธรรมชาติ
ไปเบิ่งอันทางน้องนิงเกี่ยวข้าวก่อน โอ้ข้าวงามเนาะ <laughs> ข้าวงามเกี่ยวไปบ่มาได้บ่ สวัสดีเด้อนิงเด้อ
มันหยองเด้
มันยอง
แม่น
หนักห่วงมันเนาะมันก็อยากนอนน่ะ <laughs> เออ คือยังบ่อยากชุกปานใด เกี่ยวเลยดิ
คนพาเกี่ยวเกี่ยวเพิ่น
เกี่ยวอะไรจะให้ได้นี่
หากะสิลงนี่
มื้อนี้นะ
แม่น
โอ้ ข้าวจนสิท่วมหัวน้องนิง <laughs> ข้าวงาม อืม ทางเทิงพุ่นก็ทุกมีชุกบ่ทางเทิงพุ่น
แบบนี้
ยังอันนี่อยู่เนาะยังเฮ็ดกรรมอยู่เนาะเอาขึ้นมาแดงได้บ่จังเฮ็ดกรรม
บ่มื้ออื่นพอแล้ว
ยามฝนตกบ่
โดย
ยามบ่แห้ง ยังบ่ได้ปั่นจักเทื่อติ
ยัง
ทางเทิงก็เกี่ยวได้หลายเติบบ่ทางเทิง
ได้เติบได้ เกี่ยวให้นี่แล้วก็ขึ้นเกี่ยวเทิงพุ่นล่ะ
บ่ อยู่ต่อน้องในไหนารุ่นใหม่พุ
แม่น
ใครอยู่ดอกมันบ่มีหญ้า
โอ้มี
หญ้าบ่ล่ะ มีก็มันบ่หลาย
ไม่ให้ก็ได้หั้นแหละ
ชมเนาะ ข้าวปั่นอยู่ก็ยังชอบสิตีเอาบ่ ฮะ ตีเอาบ่คือปั่น
ปานนี้แหละ
<laughs> คือซ้อมจ้ะ
ใบลายสมออกแน่
อย่ามันเป็นกองข้าวใหญ่ได้ข้าวหน่อยบ่ <laughs> มันอยู่ห่ม มันอยู่ห่มมันอยากล้ม ข้าวตัวนั้นมันบ่อยากงามปานใดตัวนั้นเนาะ ข้าวคนละแนวเนาะ
โดย
ข้าวยังอันนี้นะเป็นชื่อมัน มองนี่
เขาเตี้ยปักเด้อ
นี่ ให้เกี่ยวไว้เขาเนาะ กองเข่าบ่น้ำมันตัวนั้น
โดย
ไปทางปกไว้ กินข้าวแล้วลงเกี่ยวข้าวนะ
ยัง
อย่ามากินข้าวเช้าก่อนยังลง
ยังบ่ได้กิน
นอนอยู่หน้าบ่คืน
โดย
ช่วงเกี่ยวข้าวนี่บ่ได้เมื่อเนาะ
บ่ได้มื้อ
พี่น้อง มาบัดนี้มาแต่งเราจนใหญ่แล้วทั้งเฮือนก็พออยู่ทั้งเฮือน ทั้งนี้ก็พอทั้งนี้ งามมาดิ แตงเพิ่น กำลังขึ้นข้างเนาะ คักกะลินี่พี่น้อง ปลูก อยู่ดินแห่อยู่หัก งาม นี่ แตงน้องนิง เพิ่นน่าสิตื่นมาเพิ่นน่าสิโฮดแล้วอันนี้เปียกเบิด น้ำเฮือนกับอยู่ทางเฮือนเนี่ยพักหญ้าค่ะหุ่นเพิ่นมีเบิด เพิ่นปลูกใช่ โอ้เนาะพี่น้อง คือว่ามี ครบ เป็นหมักแตงหมักถั่ว หมักพริกเนาะ แตงหมักถั่วหมักพริกทางนาเพิ่น ปลูกคือว่าครบพี่น้องเอ้ย มาวันหน้าจะว่าได้กินมาจักหมักแตงน้องนิงนี่ มาวันหน้านี่ ใหญ่ไว้อะดิ มามื้อนั้นหาเห็นใบ เห็ดแพร่อยู่ <laughs> มานี่บักใหญ่ ใกล้สิยัน ปงหลอกได้นี่มาวันหน้าจะว่าจง เป็นหมากน้อย มาวันหน้านี่ ฮ้อนยางน้ำหมอกตกอ้ายจนหนาวๆมื้อเช้านี่ สบายดีอีกเทื่อนึงน้องนี่
สบายดี
โดย น้องเกียร์เขาได้เช้าดีเนาะ
เลย
มักแตงกะ รดน้ำนะบ่คือปิด
ยังรดตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ แสด
ตอนแลงพุ่นได้สิรดบัดนี้
งว่าน้ำหมอกลงแห้งเนาะมื้อเช้านี่เนาะ
เลย
หมอกลงเต็มเบิด เดี๋ยวไปทางใดก็จนบ่อยากเห็นมันหากะ แจ้งออกน้ำแสงแดดนี่สิได้
สร้างแนมไปทางใดก็บ่เห็นสร้าง
<laughs> มืดเบิดมื้อเช้านี่เนาะ
เลย
คิดว่า มันจะเป็นยางฝนบ่ว่าฝนตกบ่อันนี้วะ เจอเขาหลายๆมื้อเลยดิ
สี่มื้อนี้ละ
สี่มื้อนี้
เลย
เอามากองไว้อยู่บางเล่าเลยเนาะ
แม่
ปั่นน่ะมันย่อขึ้นเลยนะแต่เมืองนี่เนาะ <laughs> มันใกล้เล่าเลย ปั่นน่ะย่อขึ้นเลย เล่าเขาพี่น้อง หาบเอาบ่น้องหญิงอยู่ในพุ่นคือว่าบ่มีทางรถไป
หาบเอา
หาบเอา
โดย ไปเกี่ยวไปไกลนี่ก็แปลงทางรถเข้าไป
มาก็แต่น้องหนิงท่านได้เกี่ยวเขาเราเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง น้ำมีเพิ่นกับท่านได้ปั้นเนาะ
นี่
ทางรถบ่แห้งเนาะมารถเปื้อนช้ำทางรถแต่ตาหอนี่ บ่แห้ง หลายมือ ปลูกหลายมันแบบนั่นนี่กินน้ำบ่ทันเด้แปลง มาขายแล้วบ่ขายตลาดนัดบ่
ก็มันหลายนี่ก็ขายนี่
ได้เติบได้ใช้อันฉีดยาบ่ใช้ปุ๋ยบ่คือว่าในอะไรคือ
ใส่ปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยเอา
โดย
โอ้ใบ
ใส่ปุ๋ยกับขี้ฝุ่นหั้นแหละ
ใช้ปุ๋ยใช้ฝุ่น ใบลำอิ่มๆขึ้น เกี่ยวนี่แล้วยังเทิงๆพุ่นเขาสุกติ
โดย
โอ้ คือว่ายังบ่ได้อัน ตีจักเทื่อแล้วว่าเขานี่
ยัง
หากเกี่ยวเอาเขามาไว้นี่ซื่อเนาะ
โดย
นอนอยู่นาบ่ได้มือเฮือน
นอนนานี่แหละ
บ่ได้คานั่นนี่บ่ได้เมื่อจักมื้อบ่
บ่
โอ้ ยันแล้วเข้าพุ่นสิได้เข้าบ้านมันนี่เนาะ <laughs> แล้วเข้าพุ่นมาจัก เมื่อวานนี้เข้าไปเมื่อวานนี้ไปเจาะเมืองยุคิดว่าเมื่อนอนอยู่เฮือน ไปชองเมืองนบ่เห็น
นอนนะ
นอนอยู่พุ่น
แล้วแล้วเกี่ยวข้าวนะ
ฮะ
แล้วแล้วเกี่ยวข้าว
เขาให้นะ
แม่
ยังอยู่ หาเกี่ยววานนี่ เกี่ยววานนี่กับมื้อนี้แหละ ทำชีแล้ว ฟังเบิ่ง คำที่มีคนไปเกี่ยวให้ ปลาเลยนะปลาบ่นะ คือน้ำตีงกิน ปลาขึ้นแต่นองนี่จ้ะ
ปลาคอน้อย
คิดว่าสิโทรให้น้องนิงเงินเมื่อเกี่ยวช่อยอยู่
ทำบ่ทันเกี่ยวสิไปช่วยอยู่
แล้วหูข่าวว่าอันเกี่ยวข่าวแล้วเลยบ่ ได้โทรบอก แต่สิบ่แม่นมื้อนี้กับมื้ออื่นนั่นแหละคำมาคนเข้าไปให้ ว่าเขาเกี่ยวเมื่อวานนี่ก็ได้ครึ่งหนึงนะ เจ้านอนอยู่พุ่นบ่ อยู่เพื่อน
นอนนำน้องดาว
นอนอยู่นี่
โดยนอนอยู่เถียงนี่แหละ
อ๋อบ่ได้ไปนอนอยู่พุ่น
หมดไป
เป็นหยังมีเฮือนนะคือบ่อยากไปนอนอยู่พุ่น
นอนนำน้องหลาแหละเพิ่นนอนสองคนน่ะ
อ๋อ เพิ่นนอนสองคนเอ้าพ่อเพิ่นไปใช่จ้ะ
โดย ไปเฮ็ดเวียก
พ่อไปเฮ็ดงาน
โดย
พอดีนอนอยู่เตียงเนี่ยพอดีสามคนบัดนี้เนาะ
แม่น
สามคนทั้งเจ้า เป็นหยัง คันมือบ่
โดย
<laughs> สิได้เงินมาจักอย่างคันมือนี่ แต่เก่าคันมือได้เงินได้เพิ่นบ่
บ่แม่นดอก <laughs> ถ้าเกี่ยวข้าวมันคันมือ
เก้อ <laughs> ฮะ นุ่งเสื้อลายซ้อนนะดิจำเพาะไอเดียเบิ่งไอ้จังบ่จื้อมื้อเช้านี่ไผคือ เกี่ยวเข้าแต่เลิกแท้ว่าคือตัวใหญ่หั้นนะก็สิบ่จื้อให้มันเป็นใส่ลายซ้อนเนาะ
เมื่อลงเกี่ยวข้าวมาซานี่ก็สิหนาวๆเลย
หนาวได้เริ่มหนาวได้มันน้ำหมอกลงเฮงมื้อเช้านี่ น้ำหมอกลงลาย เลยเนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเข้ามาอัปเดตทางนี้บ่ได้เข้ามาแต่โดนเลย ว่า โดนมาเทื่อนึง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาเนี่ยมันไปไกลจาก แต่ก่อน มันไปไกลไกลกว่าเก่า คิดว่าสิ ให้น้องหนิงเมื่อเฮือนพุ่นแนวว่ะ <laughs> การออกมาเบิ่งทางตาหอโดดเปื้อนแห้งก็ดิ เตอว่ะ
ว่าสิมื้อวานนี่ก็ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวค่ำ เพื่อขนข้าวอีก
จักโมงขึ้นตะเกียวเขา
5 โมงปลาย ขนได้แล้วก็เกี่ยวอีกวะ
โอ้ทั้งขนทั้งเกี่ยวเลย
เลย
ทางรถไปยังบ่ฮอดมาเฮาได้หาบมันหน่อยซ่าเนาะ
แม่น
กับเฮาบ่ได้หาบได้หยังนะมันอันนั้น น้องเอ้ย เอาเงินมาให้ทางน้องนิงคือเก่าน้องนิงไง เพิ่นว่านั่นเงินเจ้าโอ้ยบ่เวียงนี่บ่มาจักเทื่อสิว่าอีกแล้วเนาะ เรทเงินก็มันบ่ซ้ำเก่าเงินมันลงเลยมันสิบ่ได้หลายคือเก่าน้องนิงไง
ขอบใจเด้อ
เลยด้านปลายจับเลย <coughs> สินับบ่
บ่
<laughs> น้องพี่น้องมีแต่ว่าให้น้องนิงขอบุญขอบคุณทั้งพ่อเพิ่นเนาะ
โดยก็ขอบบุญขอบคุณพ่ออยู่ฝั่งไทยหลายเด้อที่ฝากเงินมาให้ลูกให้พ่ออยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีพันล้านให้ลูกมาจำได้กลับคืนหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทำภารกิจใดก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปเด้อก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งตลอดไปให้อายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อพ่อเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้บ่ให้มีสาธุ
ที่ว่า สาธุเนาะ
โดย
เดี๋ยววันนี้ไอ้ก็สิได้ขอจบคลิปลงให้เจ้าหาเกี่ยวข้าว
โดย
หรือว่าสิขึ้นกินข้าวบ่
จักหน่อยพุ่นแหละ
<laughs> ยังบ่อยากปานใดยังเช้าอยู่เนาะ
โดย
โอเคบัดนี้เดี๋ยวไอ้สิมาเยี่ยมมายามใหม่
โดยสบายดี
สบายดีเด้อ โดย